มีเรื่องราวเรื่องหนึ่งครับผม เกิดขึ้นในประเทศสิงคโปร์ครับ เป็นเรื่องราวของเด็กทารกคนหนึ่งครับผม ที่เกิดมาแล้วแม่ของเขาเสียชีวิตครับ แม่ของเขาเสียชีวิตไปเนี่ย แม่ของเขาก็ได้บริจาคหัวใจให้กับคนที่ต้องการหัวใจใหม่ครับ อยู่มาวันหนึ่งครับผม ไม่รู้ว่าทางโรงพยาบาลหรือว่าทางไหนครับผม ได้ทดลองหรือว่าถ่ายคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมาครับผม โดยการเอาใครก็ไม่รู้ครับผม หรือว่าคนแปลกหน้า หรืออาจจะเป็นญาติหรืออะไรก็ตามครับผม มาอุ้มเด็กน้อยคนนี้ครับผม คนที่แม่เขาเสียชีวิตไปครับผม ไม่ว่าใครมาอุ้มเด็กน้อยคนนี้ครับผม เด็กน้อยคนนี้ก็จะร้องไห้ตลอดเวลาเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงมาอุ้มก็ร้องไห้ครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายมาอุ้มก็ร้องไห้ครับ ไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนหนุ่มมาอุ้มเด็กคนนี้ครับผม เด็กคนนี้ก็จะร้องไห้ไม่หยุดเลยครับผม จนมาเจอชายคนหนึ่งครับผม ชายคนนี้มาอุ้มเด็กครับ พออุ้มแรกๆครับผม เด็กก็ยังร้องไห้อยู่ครับผม พอผ่านไปไม่นานครับผม เด็กคนนี้ก็เริ่มเงียบครับ แล้วก็หยุดร้องในที่สุดครับ พอได้รู้ความจริงครับ ปรากฏว่าคนที่มาอุ้มเด็กคนนี้แล้วทำให้เด็กคนนี้เงียบ เป็นคนที่ได้รับหัวใจจากแม่ของเด็กคนนี้ไปครับ ปรากฏว่าเด็กคนนี้จำเสียงหัวใจแม่ของเขาได้ครับ เขาเลยหยุดร้องไปครับผม มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากครับผม ที่เด็กคนหนึ่งครับผมจำเสียงหัวใจแม่ของตัวเองได้ ทั้งที่ยังพูดไม่ได้ด้วยซ้ำครับผม ทั้งที่ยังไม่รู้ว่าจะมีความจำได้ขนาดไหนครับผม แต่ว่าเขาสามารถจำเสียงหัวใจแม่ของเขาได้ครับผม คุณคิดว่าเรื่องนี้มันเหลือเชื่อไหมครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ